ชุมชนท้ายเขื่อนเจ้าพระยาหมู่ที่หนึ่งและเจ็ดของอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับเพราะว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นและตอนนี้สูงถึงสองเมตรจนทำให้เรามองไปไกลนี้เราจะเห็นบ้านที่มีถึงสองชั้นระดับน้ำสูงจนเกือบจะมิดหลังคาแล้วนะครับตอนนี้น้ำเริ่มปิ่มเข้าไปยังพื้นกระดานไม้ในชั้นที่สองของบ้านแล้วจนทำให้การสัญจรเข้าออกในเวลานี้ชาวบ้านต้องใช้เรือแบบนี้หรือมาอาศัยอยู่ตามถนนนะครับส่วนคันดินกั้นน้ำที่ชาวบ้านทำไว้การน้ำที่จะเข้าที่นารวมถึงการน้ำไหลทะลักออกมาตรงนี้ตอนนี้น้ำเริ่มจะทะลักออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ
สามสัปดาห์แล้วที่ชาวบ้านอำเภอสรรพยาต้องทนทุกข์อยู่กับระดับน้ำที่ท่วมสูงถึงสองเมตรวิกฤตหนักกว่าปีสามแปดและสี่เก้าทะลักท่วมบ้านเรือนจนเกือบมิดหลังคาไม่สามารถอยู่อาศัยได้บางหลังยกพื้นสูงและยกสิ่งของหนีน้ำแล้วแต่ก็ไม่พ้นเพิงพักชั่วคราวตามถนนแม้จะไม่สะดวกสบายเท่าบ้านเดิมแต่พวกเขาก็ต้องอยู่เพื่อดำเนินชีวิตต่อไป
โอ้เดือดร้อนมากเลยค่ะ แบบทุกอย่างอาจจะกินจะนอนอะไรเงี้ย ทุกอย่างแล้วก็ออกมานอกบ้านก็โอ้ลำบากห่วงทางบ้านอีกเงี้ย เพราะว่าก็แบบเดี๋ยวก็งูเดี๋ยวก็ตะขาบไอ้กือไอ้เดือนอะไรเงี้ยขึ้นไปอยู่บนที่นอน ก็ต้องหาเตียงขึ้นไปรองแล้วชั้นสอง
ลุงสนั่นวัยหกสิบห้าปีมีบ้านอยู่ใกล้ลำน้ำเจ้าพระยาบอกว่าปีนี้น้ำมาเร็วและสูงมากที่สุดชีวิตวันนี้จึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับภัยธรรมชาติเพราะเขามองว่าต่อไปอาจจะหนักขึ้นอีก
ทุกปีมันไม่เยอะถึงขนาดนี้ครับ
ปีที่แล้วมันแค่ไหน
ปีที่แล้วในบ้านผมนี่แค่แค่พอท่วมหน้าต่าง ปีนี้มันค่อนหน้าต่างไปแล้วมันจะมิดหลังคาแล้วครับ บางครั้งก็เครียดครับ แต่บางครั้งมันก็ต้องทำใจนะ หรือว่าเขาก็เหมือนกันหมดทุกคน เขาก็เหมือนนี้ก็เราเหมือนกัน มันจะทำไงได้นะครับ ก็ต้องทนไป
ระดับน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยายังมีสูง สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอยู่ในสถานการณ์วิกฤตระดับสามที่จะต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ แปด อำเภอของจังหวัดชัยนาทต้องเร่งเสริมแนวคันดินกระสอบทรายก่ออิฐฉาบปูนเพื่อรับมือกับระดับน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นอีก
คันดินกั้นน้ำในบริเวณหมู่หนึ่งนี้ตอนนี้อุ้มน้ำไว้พอสมควรจนต้องมีการเสริมดินขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับจะเห็นว่าดินในบริเวณนี้ตอนนี้อุ้มน้ำไว้มากจนน้ำเนี่ยเริ่มทะลักออกมายังพื้นผิวถนนจนการสัญจรเหลือเพียงแค่เลนเดียวรวมถึงพื้นที่อาศัยของคนที่อพยพมาอยู่ตามริมถนนนะครับแนวคันกั้นดินยิ่งยาวถัดไปในหมู่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี้ก็ยิ่งต่ำลงไปนะครับพื้นที่ตรงนั้นอีกเพียงแค่นิดเดียวน้ำก็จะทะลักเข้าท่วมพื้นที่นาแล้วเดี๋ยวเราติดตามพื้นที่ด้านท้ายของอำเภอสรรพยากับคุณธัญชนกศรีธเนศชัยกันครับ
ค่ะ คุณ Pacharapapon คะ ที่หมู่เจ็ดอำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่ ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างคันดิน เพื่อป้องกันน้ำที่จะไหลทะลักเข้าท่วมที่นา คันดินนี้สูงกว่า หนึ่ง เมตร แต่ระดับน้ำมีปริมาณสูงถึง สอง เมตร และเพียงอีกแค่ สามสิบ เซนติเมตร น้ำก็จะท่วมที่นาของชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่ายอมสร้างคันดินให้กั้นน้ำท่วมบ้าน ดีกว่าปล่อยให้น้ำท่วมไร่นา ซึ่งมีข้าวที่เป็นอาหารหลักของคนไทยทั้งประเทศค่ะ แนวคันดินริมถนนจากหมู่หนึ่งถึงหมู่เจ็ดที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมที่นา พวกเขาต้องยอมให้น้ำท่วมบ้านของตัวเองสูงกว่า สอง เมตร และย้ายมาอาศัยอยู่ตามริมทาง บางคนขนของหนีน้ำไม่ทัน ก็ต้องยอมให้ข้าวของเสียหายไปกับสายน้ำ เพราะสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญมากที่สุดนอกจากชีวิตเวลานี้คือนาข้าว
ที่เราอุดริมถนนริมฝั่งเจ้าพระยาเนี่ย เพื่อไม่ให้ข้าวเสีย ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราจะกินอะไรหรืออย่างคันคลองชลประทานเนี่ยถ้าพังชาวบ้านจะอยู่ยังไงนะ ไม่ต้องอยู่กันแล้ว ต้นเขาสัพยาที่เดียวที่จะไปพึ่งได้ ก็ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละเนี่ยที่ที่อย่างนี้เห็นมันเป็นดอนๆมันจะพอรอดอยู่นะรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวก็มีนะแต่ทางใต้เนี่ยไปหมด ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนไร่ก็ไม่รู้ลุงคำนวณไม่ถูกครับ
พื้นที่นากว่า หนึ่งหมื่น ไร่ของอำเภอสรรพยาต้องถูกน้ำท่วม ข้าวบางส่วนที่พอจะเก็บเกี่ยวได้ก็ขายได้ราคาต่ำ จากเดิม เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เหลือเพียงห้าพันบาทต่อเกวียน
เอาไปเก็บได้หรือถ้า จะเก็บ
เงินทุนและแรงที่ลงไปละลายไปกับสายน้ำ
ขายเนี่ยราคาก็ ตกต่ำข้าวก็จะคงรา
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อย่างนาข้าวกว่า ยี่สิบห้า ไร่ของคุณยายเสมอ เก็บเกี่ยวได้เพียง สี่ เกวียน จากที่ต้องได้ ยี่สิบ เกวียน แถมร้านค้าที่ทำรายได้ยามว่าง ก็จมอยู่ใต้น้ำ ทำให้ยายเสมอเครียดหนัก โรคประจำตัวก็กำเริบ
เพราะบ้านฉันหมดเลยน่ะ สองหลังสามหลัง ของในบ้านฉันก็หมดเลยเสียหมด ฉันคิดไปฉันนั่งร้องไห้ จ้ะฉันนั่งร้องไห้เลยจริงๆร้านของร้านค้าฉันก็หมด จ้ะ โอ้โหฉันนอนไม่หลับกินไม่ได้ จ้ะ ฉันอยากให้มันพังไปมันจะได้ยุบไป ไอ้ถนนมันก็เสียไปแล้วช่างมัน จ้ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็อยู่กันไปอย่างนี้เนี่ย ข้าวปลาก็กินไม่ได้คิดมาก จ้ะ ข้าวยี่สิบห้าไร่เกี่ยวได้สี่เกียน สี่เกียนก็ขายไม่ได้ต้องแคนเขาไว้ให้
ชาวอำเภอสรรพยารวมกลุ่มกันประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพืชสวนไร่นาของพวกเขา เพื่อส่งข้อมูลต่อไปยังภาครัฐ หวังเพียงแต่จะได้รับการชดเชยช่วยเหลือ แม้จะไม่เท่ากับที่ลงทุนไปก็ตาม คันดินที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมที่นา แต่น้ำยังซึมผ่านใต้ดินทำความเสียหายให้แก่ไร่นาของพวกเขา จนต้องรีบเก็บเกี่ยวแม้จะได้ราคาผลผลิตที่ตกต่ำก็ตาม เพราะกว่าจะปลูกข้าวได้อีกทีก็คงเป็นช่วงเดือนธันวา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อปริมาณข้าวในประเทศและส่งออกต่างประเทศ อนุชิตบุญสุขศรีถ่ายภาพ ทันชนกศรีเนตรชัย ทีมข่าวระวังภัยรายงาน